เจริญพรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์หลังจากที่ นำพาคณะสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมได้ร่วมกันทำวัดสวดมนต์เสร็จ ก็จะพาเราท่านทั้งหลายได้มาชม ภาพบรรยากาศ บริเวณที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์ของเรา ที่เราได้ดำเนินการ ถมที่เพื่อที่จะขยาย ในการที่จะ สร้างวัด ให้ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไป อตอนนี้เราก็ถมมาได้แล้วเกือบ สองพัน อ่า สองพัน กว่าคัน ตอนนี้ก็ข้างๆที่ว่าเราจะสมถมก่อนสามไร่ สามงาน ก็เต็มไปแล้วอัดแล้ว แล้วมันเหลือก็เลย ถมด้านหลัง ฉะนั้นนำพาเราท่านทั้งหลายด้วย เดินตามมา เราก็ ว่า รู้สึก ทาง หน้าวัดแพนกล้องไปหน่อย แพนกล้องไปหน่อยเอออ่าช้าๆ ให้เขาได้เห็น ตอนนี้ รถ ก็ยัง ขนอยู่นะกำลังขนอยู่เพราะว่ากำลังเร่ง น่าจะประมาณอีก สองสาม วันนี่แหละก็คงจะ แล้วเสร็จ สามพัน กว่ารถ สามพัน กว่ารถ ตอนนี้ก็จะปล่อยให้ถมเสร็จประมาณปีสองปี ดินมันอยู่ตัวเราก็สามารถในการที่จะสร้าง ถาวรวัตถุในทางศาสนาอ่ะเดี๋ยวจะพาเราท่านทั้งหลายได้ไปดูด้านหลัง ไปชมด้านหลังที่จริงว่าจะถมเฉพาะ สาม ดินประมาณ สามพัน รถ ให้เขามาเหมาเจ้าให้เจ้า ปรากฏว่าดินเหลือเราก็เลย ได้ไปถมด้านหลังด้วย เดินตามมาท่าน หลาย ได้ ซุ้มประตูสร้างอะไรที่มัน สืบต่อไป เราท่านทั้งหลายได้มาชม ท่านเลิกอยู่เตะ ไก่ย่างไก่ย่าง พันหาย่าง ประมาณสองพันสี่ นี่เรา ที่ด้านหลัง ก็จะเป็นกุฏิสงฆ์ โมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน ในการเป็นเจ้าภาพ พื้นที่ ด้านหลังก็ดูกว้างแล้ว ดูกว้างดูกว้าง โอ้ไปทางผุดแล้วต้น ด้านหลังเจ็ดไร่ที่เราซื้อก็จะถมเพราะว่าดินมันเหลือเราก็จะถมเท่าที่ถมได้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม อาจารย์จะพาเราท่านทั้งหลายได้เดินไปชมภาพบรรยากาศ เย็นๆของที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์ของเรา นี่แต่ก่อนก็เป็นสระเล็กๆอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ ถมละ เริ่มถมละ กว้างมีร่มไม้ ใหญ่ด้วย เดี๋ยวพาไปดูกุฏิสงฆ์ทง กุฏิสงฆ์ที่เราสร้างด้วย พี่โยมเป็นเจ้าภาพสร้างเป็นหลังๆพระอาจารย์ก็จะสร้าง ไว้ รอบสระ แบบนี้แหละ ให้พระสงฆ์ ได้ พัก อันนี้ภาพบรรยากาศด้านหลัง จะเป็นกุฏิสงฆ์ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะ ที่ได้เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พระอาจารย์ด้วยนะโยมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้ก็ให้พระสงฆ์ให้สามเณรท่านได้ เข้ามาอยู่อาศัยแล้ว ตอนนี้หลังของโยมแม่วิไล ดอนอาดวงปัญญา จากแคนาดาเสร็จแล้ว ตอนนี้หลังของโยมแม่วิมลหรือว่าโยมพรชัย โชคอำนวยกิจก็กำลังขึ้นโครง แล้วก็จะทำห้องน้ำ สองห้อง ไป ในตัวเลย นะครับ โยมท่านไหนที่จะเป็นเจ้าภาพสร้างเป็นหลังเป็นหลังก็แจ้งความประสงค์มาได้นะ พระอาจารย์ก็จะสร้าง ยาวมา แบบนี้อ้อมสระเลยแหละโยม ภาพบรรยากาศ นี่คือบริเวณที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์ของเรานะ สถานที่พื้นที่ที่เรา ซื้อใหม่ พอซื้อมา เราก็ กำลังดำเนินการในการถม นี่ของเราเจ็ดไร่ด้านหลังที่ซื้อ ไปนู่นนะ แล้วก็ข้างๆนู่นสามไร่ ตอนนี้ที่วัดของเรามี อ่า มีที่อยู่ประมาณยี่สิบไร่แล้วนะโยมนะ อ่าสระนี้ไม่ได้ถมนะสระใหญ่ไม่ได้ถมถมแค่สระเล็กที่อยู่หลังครัวให้พื้นที่มันกว้าง ตอนนี้เราก็จะปล่อยไว้ บรรยากาศดี สร้างกุฏิสงฆ์รอบสระ พระอาจารย์ยังอยากจะมาอยู่นี่เลยโยม นิมนต์ครับพระอาจารย์บัญญัติ <laughs> พระอาจารย์เป็นคนชอบน้ำอยู่แล้ว นี่ถ้าเราสร้างเป็นหลังเป็นหลังรอบสระน้ำ โอ้บรรยากาศดีนะพระอาจารย์ว่า โอ้ยแม่รัศมีแม่ติ๋มมารดน้ำต้นพญาสัวเครื่องโค้งด้วยเด้อพรุ่งนี้เนี่ย ปลูกไว้ต้องมาดูแลต้องมาลดด้วย แล้วก็ปลูกต้นพญาเสือโคร่งไว้สอง สองข้างสระให้เป็นอุโมงค์เลยนะในอนาคต ถ้าเกิดนะ น่าจะเกิดมั้ง ต้นใหญ่นะเดี๋ยวแม่ๆท่านได้เป็นเจ้าภาพ ช่วยกันซื้อ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนั่นเนี่ย ร้อยกว่าต้น นี่มุมนี้สวยโยม มุมมุมนี้สวย เป็นภาพบรรยากาศ ที่พักสงฆ์ ของเราตอนเย็น พระสงฆ์ก็จะให้อยู่โซนนี้หมดเลยโยมจะสร้างกุฏิยาวมาทางนี้ ในอนาคตก็จะสร้างฝั่งนี้ด้วย ถ้ามีแม่ชีก็จะให้อยู่ฝั่งนี้ พระสงฆ์จะให้อยู่ฝั่งโน้นแม่ชีหรือว่าผู้มาปฏิบัติธรรมก็จะให้อยู่ฝั่งนี้ อะไรลักษณะแบบนี้คิดไว้นะโยมนะฉะนั้นก็เปิดให้โยมได้ จองเป็นเจ้าภาพสร้างเป็นหลังเป็นหลังเลยก็ได้นะโยมนะ เป็นการ สร้างบุญใหญ่นะโดยเฉพาะบุญสร้างวัดสร้างกุฏิสร้างศาลาเนี่ยเป็นบุญที่มีอานิสงส์มหาศาลนั่นเอง แต่ก่อนน้ำเยอะตอนนี้น้ำก็ลดลง ตามสภาพนั่นแหละโยม นี่สิบสามไร่นี่โยมสิบสามไร่ มีโฉนดที่ว่าเขาจะขายสองล้านสี่ ยังไม่มีเงิน ก็เลยยังไม่ได้เอา สองล้านสี่ โอ้ซื้อสิบสามไร่ถมอีกเนี่ยโอ้ หมดเยอะนะแต่มาภาพว่า ค่อยเป็นค่อยไปนะโยมนะ นี่กุฏิสงฆ์ก็จะสร้างเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังไป โน่นเลย นะครับ ให้พระสงฆ์ท่านได้อยู่อาศัย นี่ก็จะเป็นอาคาร รับรองญาติธรรมโอ้นี่ต้นซากุระเรา มารดน้ำหน่อยเด้อคุณแม่แม่เอ๋ย บรรยากาศดีนะอยู่ในทุ่งนาลมโกรกดี ลมเย็น ต้องอาศัยแม่ รัศมีกับแม่ติ๋มแม่นานะมา รดน้ำต้นไม้เนี่ย ต้น ซากุระเมืองไทยในพญาเสือโคร่งเนี่ย พญาเสือโคร่งนี่ก็เป็นอาคาร รับรองญาติธรรมของเราโยมท่านไหนที่จะมาปฏิบัติธรรมส่วนตัวมีที่พักให้นะมาได้นะโยม วันสองวันสามวันสี่วันตาม สะดวกของโยมนั่นแหละ เตรียมเสบียงมาด้วยก็ได้มาทำกินเองอยู่ที่วัด มีโรงครัวให้แท้งน้ำก็กำลังสร้างอยู่ นะโยมนะเราสร้างแบบมาตรฐาน ก็เลยจะช้าหน่อยแต่ก็ให้เขาเร่งอีกสิบห้าวันเสร็จเขาว่าอย่างนั้น ไม่รู้เสร็จจริงหรือเปล่านะต้องเสร็จ นี่ก็กำลังถม อ่าพรุ่งนี้เด้อโยมแม่ ช่วยกันรด นี่ก็มีต้นอดอกม่วงอ่ะมันคล้ายๆซากุระแต่จะทนทนกว่าซากุระพันกว่าต้น พันกว่าต้นเดี๋ยวได้ เวลาก็จะคงจะได้ หาที่ลงปลูก ถม ถมละ แต่ก่อนเป็นสระเล็กๆอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราก็ถมแล้ว ชมบรรยากาศใน หนู ช่วงนี้ก็จะฝุ่นเยอะหน่อย เพราะว่าเอาขนดิน อ่ะก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะโยมนะพระอาจารย์จะได้ส่งน้ำเพราะว่า ทุ่มหนึ่งจะไปแสดงธรรม งานศพ อยู่ที่อำเภอ อ่าใครที่เข้ามาทีหลังให้เห็น พื้นที่สามไร่กว่าเราถมเรียบร้อยแล้วดินเหลือก็เลยถมด้านหลังต่อเลย นะ เป็นสี่เหลี่ยมและที่พักสงฆ์ของเรา ฝุ่นเยอะมากเลย อ่าสาธุขอโมทนาทุกท่านนะ